เมื่อแม่หนันอยากหาบัญชีเงินออมทรัพย์ดอกเบี้ยดีๆ ไว้สำหรับน้องณนนท์บอกเลยว่าทุกวันนี้มีการต่อยอดการออมเงินหลายรูปแบบทั้งฝากเงินและกองทุนต่างๆ เยอะแยะไปหมดเลยทุกคน แต่แม่หนันไปเจอ LH Bank เขาจัดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่กับแคมเปญแบงค์ที่ใช่กับคนที่ชอบ เมื่อเปิดบัญชีออมทรัพย์ดิจิทัล บี ยู แม็กซ์ พร้อมฝากเงินตั้งแต่ สองพัน บาท รับเงินคืน Cashback สองร้อย บาท เปิดง่ายได้ดอกเบี้ยสูง รับความคุ้มค่า สอง ต่อเลยนะทุกคน ต่อที่ หนึ่ง รับดอกเบี้ยสูงสุด สามเปอร์เซ็นต์ต่อปีสำหรับยอดเงินฝากไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท เงินฝากส่วนที่เกิน หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งร้อย ล้านบาท รับดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี ต่อที่ สอง รับเงินคืน Cashback สองร้อย บาทต่อบัญชี เมื่อฝากเงินตั้งแต่ สองพัน บาท และสแกนจ่ายหรือเติมเงินอย่างน้อย สอง ครั้งผ่านแอป LHBYou ภายใน สามสิบ วันนับจากวันที่เปิดบัญชี ตัวบัญชีออมทรัพย์ดิจิทัล บี ยู แม็กซ์ เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มออมเงิน หรืออยากเก็บเงินที่ให้ดอกเบี้ยสูง จะฝาก ถอน โอนจ่าย ได้สะดวกทุกที่ทุกเวลา และยังถอนเงินไม่ใช้บัตรได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ต่างธนาคารทั่วประเทศด้วยนะ รีบดาวน์โหลดแล้วเปิดบัญชีเลย ศึกษารายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ LH Bank หรือที่ LH Bank ทุกสาขา จะโทร หนึ่งสามสองเจ็ด ริงเดียวก็รู้เรื่องเลย โปรโมชั่นตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใครที่จะเริ่มต้นออมเงินเลือก LH Bank นะทุกคน แม่หนันแนะนำเลยค่ะ